สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในช่อง มิสเตอร์ หนึ่ง สอง แปด เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเมนูนี่เลยครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบนะครับผม เป็นไงฮะ น่ากินไหมครับผม นี่เป็นไงล่ะ สีสวยนะฮะ ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบของผม นะฮะ ส่วน เมนูที่ขอมานะครับ เอ่อ อาหารเด็กหอนะครับผม เอาไว้ก่อนเนาะ ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนนะ ยังนึกไม่ออกเลยนะว่าจะกินอะไรนะครับผม อ่ะ คลิปหน้าแล้วกัน อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปก็ได้ มาแน่ครับผม อาหารเด็กหอ สัญญาเลยฮะ มาแน่ๆครับผม แต่ว่าอันนี้ เพื่อนๆ request เข้ามานะครับ ผัดเผ็ดปลาดุก ก็เลยมาจัดให้หน่อยละกันนะครับผม อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปดูกันเลยครับผม มาฮะ เริ่มชิมจากปลาดุกกันเนาะ อ่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เริ่มไม่กรอบแล้วฮะ อืม อืม ข้าวสวยร้อนๆนะฮะ แต่สุดยอดกว่านี้ ฮะ เอามานะฮะ ข้าวสวยร้อนๆนะครับผม กินกับข้าวสวยวันนี้ อ่ะ ถือโอกาส ทานข้าวไปด้วยเลยนะฮะ โอ้ย ไม่ค่อยเจอเครื่องผัดเลยฮะ เจอแต่ปลาดุก นี่ฮะ อืม พอทำเป็นปลาดุกกรอบแล้วผัดแห้งๆแบบนี้ไม่คาวเลยนะฮะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม นี่ฮะ โอ้แมงวัน เนี่ยพริกไทยอ่อนครับ นี่พริกไทยอ่อน ผมชอบนะกินพริกไทยอ่อนเนี่ยอร่อยมาก วันนี้แดดดีมากทุกคน คือเอาไปทอดกรอบแล้วมาผัดแบบเนี้ย มันอร่อยกว่า ทอดแบบสดๆอีกนะครับทุกคน นี่ฮะ ตรงท้องนี่กรอบมากๆ ข้าวหุงใหม่ๆหอม กินกับผัดเผ็ดปลาดุกนี่คือแบบ อื้อหือ นี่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  ไข่ครับผม ไข่ปลาดุก อ่าตอนแรกผมกะจะผัดเผ็ดปลาไหลนั่นแหละฮะ เห็นช่องมิสเตอร์เกมเขาผัดเผ็ดปลาไหลเนาะตอนนั้น อยากกินครับ หาซื้อปลาไหลไม่ได้เนาะ เลยเปลี่ยนแผนเป็นปลาดุกแทนนะครับผม อืม กะเพรากรอบ แปลกนะเวลาทอดกรอบแล้วกลิ่นไม่เห็นเหมือนกะเพราเลย ดูครับทุกคนเมื่อกี้แดดออกดีๆอยู่นะฮะ ครึ้มอีกแล้ว อืม อืมข้าวหมดแล้ว เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับผัดเผ็ดปลาดุกกรอบของผมนะครับผม รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่า ผัดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ